มาดูวิธีเพิ่มนิ้วแอดมินของรุ่น พี เอฟ แปด นะครับผมแบรนด์ Kwikset นะครับผมเริ่มอ่าตอนแรกเรามีรหัสแอดมินไปแล้วนะครับ เริ่มต้นเลย แตะหน้าจอกดดอกจันสี่เหลี่ยมนะครับผมตามด้วยรหัสแอดมินก่อน ตามด้วยสี่เหลี่ยม
Press one for
ครับผมกดหนึ่ง
Press one to
กดหนึ่ง
Input
แล้วก็ add นิ้วนะครับ
information.
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
Zero zero two successful.
นิ้วมือเป็นลำดับที่สองนะครับผม
Information.
ถ้าต้องการ add การ์ดแอดมินก็ต่อได้เลยนะครับ
Zero zero three successful.
ครับผม ถ้ามีอีกใบก็แตะต่อได้เลยเป็นลำดับที่สี่
Zero zero four
ครับผม ถ้าต้องการ add นิ้วแอดมินอีกต่อก็แตะต่อได้เลยนะครับ
Please input. Please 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 zero zero five.
ครับ เป็นลำดับที่ห้าแล้วนะครับ ต้องการตั้งรหัสแอดมินอีกเพิ่มอีกมาอีกก็กดได้เลย ตามด้วยสี่เหลี่ยม
Please input again.
แล้วก็ใส่ซ้ำอีกครั้งหนึ่งตามด้วยสี่เหลี่ยม
Zero zero six.
ครับผม เป็นระดับที่หกนะครับผม แอดมินสามารถเพิ่มได้เก้าคนนะครับผม โอเค เสร็จแล้วกดดอกจันออกสามครั้งนะครับ ครับผม ตอนนี้แอดมินมีหกคนแล้วนะครับ มีนิ้วมือสอง มีรหัสสอง แล้วก็มีการ์ดสองที่ผม add เข้าไปนะครับ โยกล็อกเปิดด้วยละนิ้วมือนะครับผม เรียบร้อยครับ